สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 999 สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นคลิปสูตรครบ2ตัวบนนะคะ เป็นจุดใหม่นะคะ วิธีการคำนวณนะคะ ใช้รางวัลที่1ใช้หลักหน่วยนะคะ ใช้รางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ ใช้หลัก10 6นะคะ บวก1บวกตามด้วย1คงที่นะคะ6บวก1บวก1นะคะได้8 8บวก1นะคะ ได้9 9บวก1ได้0 0บวก2นะคะ ได้2 2บวก1นะคะ ได้3 3บวก1นะคะได้4เลขที่ออกนะคะ6 9 0เข้าที่9นะคะ แล้วก็0งวดต่อมานะคะ0นะคะ บวก6บวกตามด้วย1นะคะ คงที่0บวก1นะคะ บวก6 0บวก6บวก1นะคะ ได้7 7บวก1ได้8 8บวก1ได้9 9บวก2นะคะ ได้11ใช้1 1บวก2 1บวก1ได้2 2บวก1นะคะ ได้3เลขที่ออกนะคะ5 9 3นะคะงวดต่อมานะคะ3บวก4นะคะ บวกตามด้วย1คงที่3บวก4บวก1นะคะ เป็น8 8บวก1ได้9 9บวก1นะคะ ได้10ใช้0 0บวก2ได้2 2บวก1ได้3 3บวก1นะคะ ได้4เลขที่ออก5 0 4นะคะ เข้าที่0แล้วก็ 4นะคะ งวดต่อมานะคะ4บวก3บวกตามด้วย1นะคะ คงที่4บวก3บวก1นะคะได้8 8บวก1นะคะได้9 9บวก1ได้0 0บวก2นะคะได้2 2บวก1นะคะได้3 3บวก1นะคะได้4เลขที่ออกนะคะ5 0 3นะคะ เข้าที่0แล้วก็3นะคะ งวดถัดมานะคะ3บวก8นะคะ บวก1คงที่3บวก8นะคะเป็น11บวก1เป็น12 2บวก1นะคะได้3 3บวก1ได้4 4บวก2นะคะ เป็น6 6บวก1นะคะได้7 7บวก1ได้8เลขที่ออกนะคะ3 3 6เข้าที่3แล้วก็6นะคะ งวดต่อมานะคะ6บวก2นะคะ บวกตามด้วย1คงที่6บวก2บวก1นะครับ ได้9 9บวก1นะคะได้10ใช้0 0บวก1ได้1 1บวก2นะคะได้3 3บวก1นะคะ ได้4 4บวก1ได้5เลขที่ออกนะคะ0 4 1เข้าที่1นะคะแล้วก็4 งวดต่อไปนะคะงวดวันที่16สิงหาคมนะคะ2567นะคะ1บวก4นะคะ แล้วก็บวก1คงที่1นะคะ บวก4บวก1นะคะได้6 6บวก1นะคะได้7 7บวก1นะคะ ได้8 8บวก2นะคะ ได้0 0บวก1นะคะ ได้1 1บวก1นะคะ ได้1บวก1ได้2นะคะ งวดประจำวันที่16สิงหาคมนะคะได้6 7 8 0 1 2นะคะ จริงๆเนาะแถวหน้านะคะยังไม่เดินนะคะแต่ว่า แอดขยับเผื่อเฉยๆนะคะเพราะว่างวดนี้แอดชอบ6นะคะ ชอบ6หลักหน่วยเนาะ6 7 8นะคะแอดชอบ เป็นหลักหน่วยนะคะแอดเลยเติมแถวหน้าเข้าไปนะคะจริงๆสูตรเพิ่งเดินเพียงแค่5แถวเนี่ยค่ะ ถ้างวดหน้านะคะแบบขยับไปด้านใดด้านหนึ่งเนาะก็คือหลุดเนาะถ้าไม่ขยับตามที่ ตรงที่แอดคำนวณนะคะ จับคู่นะคะ จับคู่นะคะก็จะได้76 86 06 16 26นะคะ87 07 17 27นะคะ08 18 28แล้วก็01 02 12นะคะ คลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่รับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ